สวัสดีครับอยู่กับผมลี่นำ Channel ครับพี่น้องวันนี้ก็เป็น อีกมือนึงนะครับที่พาพี่น้องนะครับ ผมมานะครับผม เอ่อเที่ยวนะครับ แต่มื้อนี้เฮามาเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟตะไลสิบล้านบ่แม่นยี่สิบล้านเนาะปีนี้ ปีนี้ยี่สิบล้านครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานกันครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็นขบวนนะครับพี่น้องเป็นขบวนแรกนะครับ ที่เฮมา ครับพี่น้องเป็นขบวนแรกอันสวยงาม นะครับพี่น้อง ครับนี่ก็สิเป็นอีก
That there will be more water tanks
ขบวนหนึ่ง นะครับพี่น้องเนาะ
such as that water house.
สิ่งต่อกันมาเรื่อยๆนะครับหลายขบวนแห้งครับพี่น้องเดี๋ยวจังไดชม บรรยากาศกันเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับ
Continue with the last parade. That is traditional dance of the Northeast Thailand.
ก็สิเป็นการนะครับผมแต่งตัวนะครับพี่น้องตาม ยุคสมัยร่วมสมัยไปนะครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นขบวนนางฟ้อนนางรำของแต่ละหมู่นะครับพี่น้องเนาะซึ่งผมบ่ได้ย่างสุดนะครับผมรอเป็นจุดนะครับพี่น้องต้องรอมาทีละหมู่ทีละหมู่นะครับ
มา ถ่าย วิดีโอลง YouTube ของท่านนะคะท่านมีช่องของตัวเอง
นี่จะเป็นขี่ธีมไดโนเสาร์นะครับพี่น้องครับ
ซึ่งก็ คืนนี้นะคะ ก็เห็นว่าอยู่นาทุ่งเชือกนะคะ ท่านไหนที่
แต่ละหมู่แต่ละขบวนนะครับพี่น้องก็แตกต่างกันไปในการแต่งตัวนะครับพี่น้องแล้วก็เอ่อแต่ว่าแต่ละหมู่ต้องมีขบวนฟ้อนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอีกของหมู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมพี่น้องในขบวนก็สิมีการละเล่นครับอย่างเช่นขบวนนี้ก็สิมีรำวงนะครับพี่น้องแล้วก็นะครับเป็นการอ่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้องเป็นการไถนาสมัยตะกี้คาดนาสมัยตะกี้นะครับพี่น้องซึ่งเป็นการเอาควายมาจำลองนะครับพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับผมเป็นรถบั้งไฟตะไลนะครับพี่น้องเนาะซึ่งเป็นตะไลจำลองนะครับพี่น้องคันเป็นทั่วไปก็จะเป็นบั้งไฟนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นรถตะไลนะครับพี่น้องแล้วก็จะมีนะครับผมอ่าพังคีนะครับพี่น้องมีพังคีมีผาแดงนะครับแล้วขบวนที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือขบวนสุดท้ายนะครับพี่น้องเนาะเป็นขบวนฟ้อนนะครับผมที่ผมคิดว่าใหญ่ที่สุดในงานนะครับพี่น้องครับ นะครับเป็นขบวนแห่ฟ้อนบั้งไฟอันนี้น่าจะเป็นของส่วนรวมนะครับพี่น้องก็บ่แน่ใจนะครับแต่ว่าโอ้คนหลายแห่งครับพี่น้องเดี๋ยวผมดึงมุมสูงให้เบิ่งครับ นี่นะครับพี่น้องสี่แถวนะครับพี่น้องสี่แถวนะครับพี่น้องเนาะเต็มถนนอายะเลยนะครับพี่น้องยาวไปฮอดทางหลังครับ แต่ว่าทางหลังก็สิมีการละเล่นครับพี่น้องนี่ นะครับพี่น้องครับมีการละเล่นนะครับพี่น้องเนาะ การอ่า ครับพี่น้องครับนั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมในการ ขบวนแห่นะครับ ผมของหมู่ต่างๆครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับนะครับ พี่น้องเนาะ อี พี หน้าพาพี่น้องไปชมอีกอย่างนะครับ ผมฝากกด Subscribe กดติดตามให้ลี่นำ Channel ด้วยนะครับ ผมบ๊ายบายสวัสดีครับ